สงบเรียบร้อยนะครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตร่วมพิธีถวายน้ำสรงพระศพสมเด็จพระสังฆราชที่วัดมงคลนิมิตรพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตพระวิสุทธิธรรมคณีเจ้าคณะจังหวัดภูเก็ตประธานฝ่ายสงฆ์นายไมตรีอินทุสุตผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีถวายน้ำสรงพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกพร้อมด้วยนายชวลิต นานครรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายวัชรินทร์ปฐมวัฒนพงศ์รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตตลอดจนภาคส่วนราชการและประชาชนชาวภูเก็ตรวมถวายน้ำสรงพระศพต่อหน้าพระรูปสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเพื่อแสดงความไว้อาลัยทั้งนี้สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมาได้มีแถลงการณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเรื่องพระอาการประชวรของสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกคณะประทับณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยฉบับที่ 9 ความว่าวันนี้คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษารายงานว่าสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกมีพระอาการโดยรวมทรุดลงได้สิ้นพระชนม์ลงแล้วเมื่อเวลา 19:30 น.ของวันนี้สาเหตุเนื่องจากการติดเชื้อในกระแสพระโลหิตเพื่อให้พุทธศาสนิกชนและพสกนิกรทุกหมู่เหล่าได้แสดงความกตัญญูรัฐบาลจึงให้ทุกจังหวัดจัดพิธีถวายน้ำสรงพระศพโดยจังหวัดภูเก็ตได้จัดให้มีพิธีถวายน้ำสรงพระศพณวัดมงคลนิมิตรพระอารามหลวงวันศุกร์ที่ 25 ตุลาคม 2556 และจัดพิธีถวายสักการะพระรูปบริเวณด้านหน้าอาคารศาลากลางจังหวัดภูเก็ตซึ่งมีการตั้งโต๊ะลงนามเพื่อให้พสกนิกรภูเก็ตทุกหมู่เหล่ารวมลงนามถวายความไว้อาลัยเป็นเวลา 30 วันนับตั้งแต่วันที่ 25 ตุลาคม 2556 เป็นต้นไป